กูเริ่มเหนื่อยนะเดินขึ้นมากูก็เหนื่อย เป็นเถ้าแก่มา40 ปีนี่แม่งเหนื่อยชิบหายเลยนะ แต่ ก็ถือว่าดีใจนะครับสำหรับพนักงานของบริษัท Image Logo เนี่ย ขอบคุณนะครับที่ทุกคนยังอยู่กับเราปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ทุกคนคือคนเก่งนะ เก่งจริงๆสังเกตว่า2 ปีนี้ผมไม่ได้ดูโรงงานแล้วเห็นไหม จะเดินแบบปั๊บปั๊บปั๊บผมจะคุยกับบางคนเท่านั้นเองเพราะว่าหลังๆนี้ก็เริ่มวางมือที่จะไปทำกิจกรรมที่ตัวเองรักตัวเองขาดไปในวัยเด็ก ผมเป็นเถ้าแก่ตั้งแต่อายุ18เนี่ย ชีวิตวัยรุ่นผมไม่มีเลยอ่ะ ผมไม่เคยใช้ชีวิตวัยรุ่นเลยนะ ผมไม่เคยแบบไปกินเหล้า ตื่นสายแล้วทำงานไม่ได้ไม่เคยมีแต่ความรับผิดชอบตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นในช่วงอายุ จะ60เนี่ยตอนนี้ปีนี้58ให้59แล้วมั้งวะ เกือบแล้วล่ะนะ คิดว่า ขอพอละได้เท่าไหร่กูเอาเท่านั้น เพราะว่ามาจากไม่มีอะไรมาจากดินจริงๆ ผม กระเป๋าใบเดียวนะครับเป็นเป้ใบเดียวโดดขึ้นรถเข้ามา จากพนัสนิคมชลบุรีมาเป็นลูกจ้างโรงงานสกรีน เป็นลูกจ้างโรงงานสกรีนอยู่ได้1 ปี แล้วก็ออกมาอยู่โรงงานทำหมวกอีก1 ปี โรงงานไทยเวิร์คขับที่เป็นลูกค้าเราผมพิมพ์หมวก M150 เนี่ยทั้งหมด11 ล้านใบ พิมพ์อยู่ตั้งกี่ปี มีใครอยู่ในนี้ทันมั่งกบทันไหม พิมพ์ M150 ทันไหมใครทันมั่งเนี่ยพวกนี้ทันหมดเลย <laughs> ไอ้พวกที่อยู่20 กว่าปีก็ขึ้นนะทันหมดผมพิมพ์อยู่11 ล้านใบผมตั้งใจทำงานมาก เลยไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลย นะมีลูกตั้งแต่อายุ21แล้วก็เป็นเถ้าแก่มาตลอดจนปีนี้58 59แล้ว พูดตรงๆว่าให้กูพักมั่งได้ไหม กูไม่อยากทำแล้วกูเบื่อแล้ววงการ อย่างนี้เพราะว่าทำไปอ่ะมันก็เหมือนเดิมๆเพราะว่า อะไรเราก็รู้หมดไม่ว่าเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นอนาล็อกรู้มาหมดกราฟิกทำเป็นหมด ขอไปทำงานที่ตัวเองรักก็คืองานช่างไม้ บางคนนะที่เห็นว่า เถ้าแก่เนี่ยไปทำงานไม้อยู่ข้างหลังนะ พนักงานบางคนยังไม่รู้นะอีตาลุงคนนี้ใครวะใช่ไหม เดินสวนกันเข้าห้องน้ำเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักมีใครไม่รู้จักผมบ้าง มันไม่กล้าตอบไว้ฮะแม่งเป็นกูกูยกเลยนะเนี่ย มึงไม่แน่จริงนี่หว่า ก็ไปทำงานไม้ถ้าเกิดใครสงสารนะใครอยากช่วยนะไปช่วย เสิร์ฟน้ำบ้างเหมือนอย่างน้องแว่นน้องแว่นน่ารักไอ้แว่นน่ารักมันเสิร์ฟน้ำบ่อยนะไอ้น้องกิ๊กก็ไปช่วยกวาด นะวันนี้ก็ไปช่วยจับ ตู้เพื่อประกอบตู้ก็สนุกนะครับสนุก ที่เล่าให้ฟังเช่นเยอะเนี่ยเพราะอะไรผมบอกว่าคุณตั้งใจทำงานเถอะแล้วคุณจะเกษียณแบบเกษมอย่างผม คุณอยากเกษียณแบบไม่เกษมไหม คุณทำงานอย่างเงี้ยคุณมีอาชีพติดตัวนะครับผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณไปประกอบธุรกิจคุณก็สามารถทำได้แต่คุณไม่สามารถที่ออกไปได้เพราะว่าภาระหน้าที่ของคุณยังมีอยู่ คุณหาอะไรเสริมเวลาคุณเกษียณแล้วคุณจะได้ไม่เป็นคนที่เหงาอย่างผมไม่เหงาอ่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็ไปตะและตะแต่กับเพื่อน เพื่อที่จะไปช่วยเขาทำโต๊ะทำเก้าอี้ทำก็สนุกอาศัยว่าหนีเมียเที่ยวได้โอเคกูชอบ มึงอย่าหัวเราะไอ้ผง กูเรื่องจริงมาพูดเล่นมึงมาหัวเราะ เล่าให้ฟังนะครับปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งผมจัด งานปีใหม่ให้พนักงานของบริษัทเนี่ยทุกปี ทุกปีไม่เคยขาดนอกจากช่วงโควิดยังกินหมูกระทะกันปะ นิดหน่อยนะก็คือช่วงนั้นแค่นั้นเองแล้วนอกนั้นนะทุกปีเราจัดมาตลอดเพราะว่าเราเห็นความสำคัญของพนักงานเหน็ดเหนื่อยมากับเรา นะครับ บางคนบอกว่าเถ้าแก่ได้เยอะ พนักงานได้น้อย ก็จริงนะฮะแต่เวลาขาดทุนนะลุงพนักงานไม่ได้มาขาดทุนกับเถ้าแก่ อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเจ็บระกำช้ำชอก อะไรเหลือจะทน แต่พนักงานก็ยังอยู่กันได้แต่เถ้าแก่นะจะอยู่จะไปไม่รู้ ได้เยอะกว่าเพราะเราลงทุนมันก็แฟร์ๆเนาะ ถ้าใครมีความสามารถก็ ไปเปิดทำเองไปทำธุรกิจของตัวเองอันนี้ก็ไม่ได้ว่าให้เข้าตามตอกออกตามประตูพนักงานของเราหลายคนที่ออกไปแบบไม่สวยก็คือออกไปแล้วก็แย่งลูกค้าเราบ้าง ก็จบ ชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรก้าวหน้าขึ้น จบไปแทบทุกคนเลยใช่ไหมเป็นเพราะอะไร ถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานที่ดีไม่ได้ต่อไปในอนาคตคุณจะหวังเลยคุณจะเป็นเถ้าแก่ที่ดีได้ นะผม อยู่กับเถ้าแก่ผมอะ ผมไม่เคยขาดไม่เคยลาไม่เคยสาย ผมทำงานสม่ำเสมอและทำใช้หัวสมองทำผมทำมากกว่าค่าแรงที่เขาให้ผมอีกเพราะฉะนั้น มันถึงได้ดีมาทุกวันนี้นะฮะเอาให้เป็นแบบอย่างนะครับพูดมาซะเยอะนานนะฮะขอบคุณพนักงานของ Image Logo ทุกคน ที่ช่วยกันฟันฝ่ามาตลอดหลายปีที่ผ่านมา อย่างน้อยที่สุดก็บางคนก็อยู่กับเรามา 20-30 ปีก็มีนะครับบางคนเพิ่งเข้ามาอยู่ก็มีแต่ก็ขอบคุณทุกคนในครั้งนี้ขออำนวยอวยพรให้ครอบครัวของพนักงาน Image Logo และพนักงานในเครือทุกคนนะครับอย่าง Anitech แล้วก็ HDV6 ที่อยู่ในนี้ ให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ Image Logo ปรบมือให้ตัวเองครับ วันนี้รู้สึกกูพูดดีนะ กูพูดดีมากเลยเหมือนมีสคริปต์เลยว่ะเฮ้ยนะ มึงจะให้กูร้องแต่เพลงกูก็แม่ง20 ปีที่แล้วกูก็ร้องเพลงนี้แม่งกี่ปีก็ร้องกูก็เบื่อมึงก็เบื่อกูก็รู้กูก็ไม่ร้อง โอเคนะขอบคุณครับ